สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา INSIDE จัดไปนะครับและเหมือนเดิมฝาก ไลน์แอดของเรา แอท ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับตอนนี้ฟุตบอลโลกมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับฝากไปด้วยนะครับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด แอดไลน์เข้าไปได้ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ฟุตบอลกลับมาคึกคักฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายแข่งในคืนวันนี้ สอง คู่นะครับดังนั้น INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลา สี่ ทุ่มกันก่อนครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับโครเอเชียเจอกับบราซิลโครเอเชียรอบที่แล้วเนี่ยชนะจุดโทษญี่ปุ่นมานะครับสลัตโกดาลิชก็ใช้ผู้เล่นตัวหลักเหมือนเดิมครับเดียลอฟเลนคุมเกมรับตรงกลางมีลูก้าโมดริชมาเซโลโบรโซวิชมาเตโอโควาซิชนะครับแนวรุกมีอีวานเปริซิชอังเดคามาริกหน้าเป้าเป็นบรูโน่เพชรโควิชเจอกับบราซิลรอบที่แล้วถล่มเกาหลีใต้มา สี่หนึ่ง นะครับตีเต้โมซิชใช้งานอเล็กเตลิสกาเบรียลเชซุสและอเล็กซานโดรนะครับตัวหลักๆเตียโก้ซินวา มาคินยอสเป็นคู่เซนเตอร์นะครับตรงกลางมีคาเซมิโร่ลูกาอาลูคัสปาเกต้าครับส่วนแนวรุกนำโดยเนมาวินิซิอุสจูเนียร์ราฟินยาหน้าเป้าเป็นริชาลิสันเหมือนเดิมนะครับเคยเจอกันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สอง ครั้งปี สองพันหก ในรอบแบ่งกลุ่มบราซิลชนะ หนึ่งศูนย์ และล่าสุด สองพันสิบสี่ ในรอบแบ่งกลุ่มบราซิลชนะ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้บราซิลเป็นต่อแน่ครับอย่างที่บอกไปบราซิลคือเต็งหนึ่งนะครับแต่ว่าโครเอเชียเองก็มาเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับคือจริงๆเนี่ยบราซิลเหนือกว่าแน่แต่ว่าการจะยิงโครเอเชียสองประตูใน เก้าสิบ นาทีมาถึงรอบน็อกเอาท์แบบนี้ผมว่าไม่ง่ายเหมือนกันครับโครเอเชียก็เหนียวแน่นนะครับมีลูก้าโมดริชมาเตโอโควาซิชโบโซวิชเป็นสามมิดฟิลด์ตรงกลางที่แน่นปึกเลยครับผมว่าไม่ง่ายสำหรับบราซิลครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจโครเอเชียดีกว่าครับผมว่ามีมุมเสมอได้แพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวได้เฮอยู่ดีครับคู่นี้ในแง่การเชียร์เชียร์โครเอเชียนะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่สองครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูฟุตบอลลีกของโรมาเนียครับเซฟซี่อันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับวอลุนทารีอันดับเก้าเซฟซี่ยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มอาริสมา สี่หนึ่ง นะครับมีทางด้านของมาริอุสเตฟาเนสคูเล่นกับฟาเบลซาฟรานโกเป็นคู่กองหน้าในขณะที่วอลุนทารียี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเฮอร์มานสตัดมา สามศูนย์ นะครับแนวรุกนำโดยอดัมเนเมกดาวเตะสโลวาเกียครับมีดานิเอลฟอเรียหน้าเป้าเป็นวิทาลีดามัสนะครับเจอกันเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของวอลุนทารีครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เซฟซี่เป็นต่อแน่นะครับคือผมดูแล้วเนี่ยฟอร์มจริงๆดีพอกันนะครับ วอลุนทารีไม่แพ้มาสามเกมแต่ว่าเซฟซี่ก็ชนะมาสามนัดติดต่อกันเกมนี้เล่นในบ้านครับผมว่ามีโอกาสดีครับที่จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เซฟซี่ครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่ สาม ของค่ำคืนวันศุกร์ไปที่เวลาตีสองตรงนะครับ ฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่ดึก เนเธอร์แลนด์จะเจอกับอาร์เจนตินาครับ เนเธอร์แลนด์ของหลุยส์ฟานกัลชนะสหรัฐอเมริกามา สามหนึ่ง นะครับ ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเซฟานเดอร์ฟลายไปกันหลังตัวหลักที่เจ็บนะครับ ตัวหลักๆนอปเบิร์ตเป็นประตูนะครับ แนวรับเฟอร์กิลฟานไดตรงกลาง เฟรงกี้เดยอง มาเทนเดอรูน ดาวีคลาเซนนะครับ และแนวรุกนำโดยโคดี้กักโป และเมมฟิสเดปาย เจอกับอาร์เจนตินาของลิโอเนลสโคลานีนะครับ ก็ชนะออสเตรเลียมา สองหนึ่ง ครับ ในรอบก่อนหน้านี้ครับปาปูโกเมส ตัวเก๋าไปเจ็บแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะได้อังเคลดีมาเรียกลับมาพอดีนะครับ ตัวหลักๆ แนวรับคริสเตียนโรเมโรเล่นกับนิโคลัสโอตาเมนดี้ ตรงกลางมีโซเฟอร์นันเดส โรดิโกเดอปอล อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับ แนวรุกก็นำโดยเลโอเนลเมสซี่ อังเคลดีมาเรีย และฮูเรียนอาวาเลสครับ เจอกันในบอลโลกหนสุดท้ายรอบสุดท้ายเนี่ยมาถึง ห้า ครั้งนะครับ หนล่าสุดคือปี สองพันสิบสี่ เจอกันในรอบรองชนะเลิศครับ ปรากฏว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกินกันไม่ลงอาร์เจนมาชนะในการดวลจุดโทษครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อาร์เจนตินาเป็นต่อเล็กน้อย แต่ผมบอกเลยครับ อาร์เจนเนี่ยฟอร์มไม่ดีไม่ถึงกับดีนักในแต่ละรอบที่ผ่านมาครับ ในขณะที่เนเธอร์แลนด์ดูวูบว่ามีบอลของโคดี้กักโปที่น่ากลัวครับ ผมว่าเกมแบบนี้อาจจะต้องต่อเวลาครับ คู่นี้ซื้อ สอง มุมเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับ จะไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีครับ และเหมือนเดิมนะครับ สนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ แอด ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลโลกมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปร่วมสนุกกันได้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ